เฮยโยก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอ็คสมชื่อครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับพี่ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะครับที่ทำให้น้องๆรอคลิปจากพี่คือพอดีพี่ติดธุระนิดหน่อยนะครับก็เลยอาจจะตัดคลิปช้านิดหน่อยก็ได้มีน้องๆนะครับขอกันเข้ามานะครับว่าเฮ้ยพี่ครับเล่าประสบการณ์ตอนต่อยกับเพื่อนหน่อยครับตอนที่ล็อกห้องหน่อยครับถึงแบบ ขนาดกูลงคลิปเกมอะครับก็ยังมาขอแบบเล่าพี่เล่าเรื่องหน่อยครับคือแบบโอ้โหโคตรน้อยใจเลย <laughs> กูลงคลิปเกมนะครับแต่ไม่มีใครดูเกมกูเลย โอเคครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอบคุณน้องๆครับที่ชอบพี่เล่าเรื่องนะครับก็เดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังอีกเรื่อยๆเลยนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่พี่ได้เกริ่นไปก่อนหน้านู้นใช่ไหมครับว่าตอนนั้นสมัยที่พี่เรียนตอนป .6 ได้มีการปิดห้องตีกันคือแบบแม่งโคตรสุดก็เดี๋ยวเรื่องเราจะเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวไปรับฟังกันเลยแล้วกันนะครับก็ก่อนอื่นที่จะไปฟังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ขอ100ไลค์พอแล้วกันโอเคครับผมทำให้พี่ได้เปล่าถ้าทำได้ก็ช่วยทำด้วยนะครับโอเคครับผมก็ไปฟังกันเลยแล้วกันนะครับก็จากคลิปก่อนใช่ไหมครับที่พี่ได้พูดไปว่าพี่อยากใส่เดี่ยวกับไอ้เพื่อนคนนี้จัดเลยอะแต่ว่าพี่จะเป็นคนที่แบบไม่หาเรื่องใครนะเว้ยแต่สำหรับไอเนี้ยคือแบบกูอยากเดี่ยวจัดเลยอะรู้ไหมเพราะอะไรก็เพราะว่ามันแย่งคนรักไปจากพี่ครับ <laughs> ก็คือยังไงวะมันไม่ใช่คนรักหรอกเขาเรียกว่าคนที่พี่แอบชอบอะเหี้ยคิดดูดิพี่แอบชอบตั้งแต่อนุบาลนะไอหมอนั่นแม่งมันเพิ่งเข้ามาใหม่อะครับมันเพิ่งเข้ามาตอนป .4 คิดดูดิมันเอาหัวใจของพี่ไปอะครับน้องๆโอ้โหน้องๆจะไม่ให้พี่วิบได้ไงอะโอ้โห
คงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน
มันเลวแค่ไหนอ่ะก็คือไอ้เพื่อนคนนั้นอ่ะมันเข้ามาใหม่ไงตอนป .4 ครับมันเพิ่งเข้ามาแล้วมันเป็นเด็กใหม่ตอนป .4 ใช่ป่ะแล้วมันอยู่ห้องเดียวกับพี่เว้ยก็คือแบบพี่เป็นเพื่อนแรกๆของมันเลยนะที่เข้าไปคุยกับมันนะก็เดี๋ยวเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับไปฟังกันเลยแล้วกันนะครับว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงก็ตอนนั้นใช่ไหมครับตอนที่พี่อยู่ป .6 ก็คือเรียนตามปกติเลยตอนนั้นมันเป็นช่วงตอนพักกลางวันครับแล้วคราวนี้นะครับมันมีเพื่อนข้างห้องของพี่อ่ะมันมีอยู่2คนมันต่อยกันครับมันต่อยกันก่อนหน้านั้นคู่หนึ่งนะซึ่งเพื่อนอีกคนหนึ่งมันเป็นเพื่อนของผมครับมันอยู่แก๊งเดียวกับผมอีกคนนึงก็มันเป็นเพื่อนเหมือนกันแหละแต่ว่าอยู่คนละแบบคนไงคนละแก๊งอ่ะแล้วคราวนี้มันก็ได้แบบมีปากมีเสียงกันจะต่อยกันจนแบบว่าเพื่อนผมไอ้ที่มันเป็นหัวหน้าแก๊งผมนั่นนะที่มันคุมระดับอยู่อ่ะมันก็บอกว่าเฮ้ยมึงต่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงก็โดนครูเรียกหรอกอะไรอย่างงี้เดี๋ยวครูก็รู้พวกผมก็เลยบอกกันว่าตอนแรกอ่ะจะไปต่อยกันหลังโรงเรียนครับแต่ว่ามันแบบหลังโรงเรียนยังไงครูมันก็รู้อยู่ดีอ่ะคราวนี้ครับเพื่อนผมมันก็บอกว่าเฮ้ยนั่นมึงไปต่อยกันที่ไหนห้องเรียนสีเขียวก็คือห้องนั้นมันเขาเรียกกันว่าห้องเรียนสีเขียวนะครับเป็นห้องกว้างๆอ่ะคล้ายๆห้องสมุดอ่ะมันห้องมันใหญ่มากนะมันจะมีแบบพวกเก็บของแบบพวกเกี่ยวกับงานวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเขาเรียกกันว่าห้องเรียนสีเขียวเพื่อนพี่มันก็บอกว่างั้นพวกมึงไปต่อยกันที่ห้องเรียนสีเขียวอ่ะคราวนี้ก็ไปครับคือตอนนั้นนะแล้วคนมันยังเยอะคือไปกันโคตรเยอะเลยประมาณ 30-40 คนนะไปอยู่ในห้องห้องเดียวอะแต่ว่ามันเป็นห้องใหญ่ไงมันไม่ใช่ห้องเล็กนะมันไม่ใช่ห้องเรียนเล็กอะมันเป็นห้องใหญ่ก็คือเข้าไปครับคราวนี้ก็เข้าไปปุ๊บไอ้คู่แรกครับที่มันจะต่อยกันก็เข้ามามันก็จะต่อยกันมันก็แบบยังพักกันอยู่บอกมึงจะเอาไงเล่ามึงจะเอาไงเล่าอะไรเงี้ยแล้วคราวเนี้ยก็คือแบบตอนนี้มันเป็นเรื่องแบบระหว่างแก๊งเลยนะเว้ยก็คือแบบแก๊งของฝ่ายตรงข้ามอ่ะมันก็แบบว่าดูถูกกับแก๊งพี่อย่างเงี้ยก็คือตอนนั้นมันจะแบ่งไปอยู่แบบ2พวกอะแต่ว่าพวกพี่จะใหญ่กว่าไงนั่นแหละแล้วมันก็ได้แบบทะเลาะมีปากมีเสียงกันใช่ไหมคราวเนี้ยมันก็เลยได้เริ่มต่อยกันครับพวกมันต่อยกันนัวเลยแบบต่อยกันแบบตุบตับตุบตับแม่งไม่รู้ผลแพ้ผลชนะด้วยไม่รู้ว่าใครแพ้ใครชนะคือแบบต่อยกันนัวจนแบบเพื่อนต้องห้ามก็ต้องแยกกันนะต้องบอกให้พอพอมึงพอได้แล้วอ่ะพอคราวนี้ปุ๊บพอจับแยกออกมาปุ๊บคราวนี้ครับคู่อื่นเหมือนกับว่ามันหมั่นไส้อะไรกันคือตอนนั้นแบบรวมกันอยู่แล้วอะคือตอนนั้นนะผมบอกเลยว่าถ้าแบบใครท้าใครนะคือแบบต้องต่อยอะเหมือนแบบบังคับอะเหมือนบังคับแบบให้มาต่อยเลยอะก็คือแบบตอนนั้นถ้าใครแบบไม่ชอบหน้ากันนะแบบมึงเดินเข้าไปแบบท้าได้เลยอะก็คือแบบยังไงต้องต่อยอะคือแบบผู้หญิงเยอะถ้าแบบไม่รับคำท้านี่คือแบบเสียหน้าไอ้เหี้ยแบบเสียหน้าจัดเลยอะแล้วก็คู่ที่2ครับก็ต่อยกันต่อยกันตุบตับตุบตับเหมือนเดิมต่อยกันเละอะพี่บอกได้คำเดียวว่าเละอะโคตรเละเลยคือตอนนั้นในใจพี่อะคิดแล้วนะเว้ยว่ามันต้องมีคนท้ากูแน่ <laughs> ก็คือแบบหลังๆก็เริ่มเฮี้ยไว้เยอะใช่ไหมมันก็น่าจะมีคนแบบไม่ชอบเราอะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดอะพี่กะว่าเฮี้ยยังไงแม่งก็ต้องมีคนท้ากูแน่เลยกูก็เตรียมเลยแต่ว่าพี่หันไปเห็นเพื่อนคนครับเพื่อนคนที่แบบมันแย่งความรักไปจากพี่อะพี่เห็นมันไหมคราวนี้พี่ก็คิดละไอสัตว์กูจะท้ามันต่อยดีป่าวะแต่ด้วยพี่เป็นคนที่แบบไม่อยากหาเรื่องใครเว้ยไม่เคยหาเรื่องใครเลยนะส่วนมากที่ต่อยเนี่ยจะเป็นพี่ป้องกันตัวทั้งนั้นแล้วพี่ก็แบบเฮียถ้ากูไปท้ามันต่อยอย่างเงี้ยมันก็จะแปลกๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะตอนป.4 อ่ะมันเคยเรียนกับพี่ไงก็คือมันสนิทกับพี่เลยนะเว้ยแล้วแบบอยู่ๆจะให้ไปต่อยอย่างเงี้ยมันก็แปลกพี่ก็แม่งแบบมองหน้ามันเว้ยพี่ก็แอคเลยเว้ยคือแบบกอดอกอ่ะแล้วก็แบบมองหน้ามันอ่ะแล้วพี่ก็พูดมาว่ากูอยากเดียวกับไอ้เฮียนั่นวะแล้วเพื่อนพี่มันก็ถามว่าใครวะแล้วพี่ก็บอกไอ้เฮียนั่นอ่ะแล้วเพื่อนพี่มันก็ตกใจว่าเฮ้ยมึงเพื่อนกันไม่เลยตอนป.4 เห็นสนิทกันมึงไม่ชอบอะไรวะพี่ก็ไม่ได้บอกไงว่าที่พี่ไม่ชอบมันเพราะเรื่องอะไรพี่ก็เงียบคราวนี้เพื่อนพี่มันก็ได้ยินเว้ยเพื่อนพี่ก็บอกว่าเอ้ยมึงมีปัญหาอะไรกับมันเปล่าอะไรเงี้ยพี่ก็บอกว่าไม่มีแค่กูไม่ชอบหน้าเฉยๆคราวนี้เพื่อนพี่มันออกตัวแทนพี่เว้ยบอกว่างั้นมึงไม่ต้องเดี๋ยวกูต่อยเองไอ้เหี้ยเป็นไง เพื่อนพี่เดินเข้าไปท้าเลยบอกเฮ้ยมึงอะต่อยกูเปล่าไอ้นั่นก็งงอะอยู่ๆโดนท้าต่อยโดยที่แบบไม่รู้เรื่องเหี้ยเลยนะอยู่ๆโดนท้าต่อยก็คือจังหวะนั้นน่ะยังไงก็ต้องรับอะถ้าแบบไม่เอานะคือแบบตุ๊ดเลยอะก็คือแบบว่าผู้หญิงอยู่เยอะแยะถ้าไม่รับนี่คือแบบไอ้เหี้ยตุ๊ดไอ้เหี้ยนั่นต้องยอมรับก็เลยต่อยกันครับคราวนี้แบบโหในใจกูคิดเอาแล้วว่าไอ้สัตว์สนุกแหละถ้าเพื่อนกูสู้ไม่ได้นี่กูเข้าไปต่อยด้วยแน่เลยเหี้ยกูช่วยเพื่อนกูแน่นอนกูมีข้ออ้างและพี่ก็บอกเฮ้ยเอาเปล่าเฮ้ยกูแทงเพื่อนกู5 บาทใครเล่นกับกูบ้างกูเข้าข้างเพื่อนกูกูออกตัวให้เพื่อนกูเต็มที่เพื่อนก็ออกตัวให้กูด้วยแล้วคราวนี้ครับก็ต่อยกันนัวมันนะตัวใหญ่ด้วยเว้ยแล้วเพื่อนพี่ก็แบบตัวพอๆกับมันแหละก็คือตอนนั้นถ้ากะว่าถ้าเพื่อนกูสู้ไม่ได้นะกูลุมครับจริงๆ กูเข้าไปช่วยเพื่อนกูแน่นอนแล้วกูก็จะมีข้ออ้างด้วยว่าที่ต่อยมันเพราะอะไรอ่ะเพราะว่ากูช่วยเพื่อนไง <laughs> กูได้มีข้ออ้างด้วยสรุปว่าเพื่อนผมสู้ได้ครับเพื่อนผมต่อยแม่งยับอะบอกแค่นี้แหละคือเพื่อนพี่ก็ยับเหมือนกันนะเพื่อนพี่ก็โดนหนักเหมือนกันก็มีเลือดออกเหมือนกันแหละเพื่อนพี่อะแล้วคราวนี้นะครับพอต่อยกันคู่นั้นอะเพื่อนพี่เป็นคู่สุดท้ายแล้วกำลังจะออกไปข้างนอกอยู่ๆครับมีคนนะที่ดูต้นทางอะเขาก็วิ่งมาบอกเฮ้ยครูมาครูมา ชิบหายแล้วพวกพี่ก็งงเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งครูมาได้ไงวะอะไรเงี้ยมันน่าจะมีคนไปบอกเว้ยไม่พวกผู้หญิงก็น่าจะเป็นแบบหรือไม่ก็แบบเสียงดังเกินแล้วครูได้ยินอ่ะพอเขาบอกว่าครูมาครับคราวนี้ก็กระเจิงครับแล้วนี้พวกพี่ออกมานอกห้องปุ๊บเห็นครูพอดีครูก็บอกเฮ้ยหยุดอย่าวิ่งอย่าวิ่งพวกพี่ก็วิ่งครับคราวนี้วิ่งหนีข้างๆอ่ะมันจะเป็นห้องสมุดเว้ยไอ้ห้องเรียนสีเขียวนั่นน่ะมันจะติดกับห้องสมุดพี่ก็วิ่งวิ่งไปครับกูวิ่งนำเลยกูวิ่งนำคนแรกเลยไอ้เหี้ยแล้วคราวนี้เพื่อนมันก็เฮ้ยเข้าห้องสมุดเข้าห้องสมุดคราวนี้ครับพี่ก็เลี้ยวเข้าห้องสมุดแต่ด้วยสมองอันชาญฉลาดของพี่ พี่เปิดประตูเข้าไปใช่ไหมปุ๊บเปิดประตูเข้าไปปุ๊บพี่หันหลังให้เพื่อนมันชนพี่ชนอ้อยอ้อยกูแกล้งล้มพอพี่แกล้งล้มปุ๊บคราวเนี้ยไอ้พวกเพื่อนพี่ใช่ไหมที่มันวิ่งดันพี่เข้ามาคือกูนำอยู่คนแรกไงแล้วกูก็เปิดประตูคนแรกแล้วคราวเนี้ยกูก็หันหลังพอกูหันหลังปุ๊บให้เพื่อนมันชนกูไงพอเพื่อนมันชนกูปุ๊บกูล้มครับพอคราวนี้กูล้มปุ๊บไอ้พวกนั้นมันก็แบบวิ่งเข้าไปแอบข้างในไงคราวเนี้ยพอคุณครูเขาเห็นกูอะเขาไม่สงสัยอยู่แล้วครับเขาก็คงคิดว่าเอ้ยกูกำลังจะออกจากห้องสมุดแล้วก็โดนไอ้พวกเฮียนี่ชนเขาก็ไม่สนใจกูครับเขาก็ไปสนใจไอ้พวกที่วิ่งเข้าไปข้างในไอ้พวกที่วิ่งเข้าไปแอบข้างในนั่นก็คือโดนครับโดนหมดเลยยกเว้นกูคนเดียวกูรอดคนเดียวครับ พอนั้นครับก็เป็นเรื่องใหญ่เลยครับอาจารย์เขาก็เอาไอ้พวกที่แบบว่าไปรวมที่เขาจับได้ในห้องสมุดใช่ไหมไปถามครับว่ามีใครบ้างแต่ว่าไม่มีใครกล้าบอกหรอกครับว่าเป็นพี่ว่ามีพี่ด้วยก็คือถ้าใครบอกตอนนั้นกูก็ล่อเอาปากกาแทงหัวเอาดิ <laughs> นั่นแหละแล้วก็สำหรับคลิปเนี้ยมันก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละแต่พี่ขอบอกก่อนนะว่าพี่จำ detail อะไรกับเรื่องนี้มากไม่ค่อยได้นะคือแบบว่าเรื่องมันนานแล้วอะพี่ก็จำได้แค่แบบนี่แหละจำได้แค่นี้แหละเอาจริงๆอะ <laughs> แล้วก็ถ้าใครอยากฟังเรื่องความรักครั้งแรกของพี่นะครับก็ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังก็คือแบบกูโคตรคลั่งรักเลยตอนนั้นอะเอาจริงๆนะไอ้เหี้ยซื้อดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์ให้เขาอะทุกปีแต่กูไม่เคยให้นะเพราะกูไม่กล้าให้นั่นแหละก็สำหรับคลิปนี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่เล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายยาฮู